สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอนอกเรื่องนิยายสักคลิปนะคะ เนื่องจากมีคนสอบถามแล้วก็อยากรู้การรับคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้ามานะคะ ว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนรับเงินคืนประกันที่ว่าเรียบร้อยแล้ว และได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาบอกว่าได้รับคำร้องแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วต่อจากนี้ไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำร้องของเราดำเนินการถึงไหนแล้ว นานแค่ไหนถึงจะได้เงินคืน ดังนั้นวันนี้แอดก็เลยมาแนะนำวิธีตรวจสอบผลการลงทะเบียนรับคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้ามาฝาก เริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปยังเว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะเจอหน้าเพจหลักดังนี้ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็กดที่แบนเนอร์รูปนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอนี้ ในหน้าจอนี้ก็จะมีปุ่มให้เราเลือกการใช้งานนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราลงทะเบียนมันก็จะมีเพียงแค่คำว่าลงทะเบียนจะไม่มีคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ใช่ไหมคะ ถ้าเราจำได้นะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ พอเรากลับมาที่หน้านี้อีกครั้ง เราจะเจอคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็ slash ลงทะเบียน ขั้นตอนต่อมาก็ให้เรากดที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเวอร์ชันสอง จากนั้นเราก็เลือกเลยค่ะว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยที่เราทำเรื่องไปเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคล ในตัวอย่างนี้แอดก็จะติ๊กบุคคลธรรมดานะคะ จากนั้นเราก็จะได้เจอหน้าจอให้เรากรอกข้อมูลลงไปสองช่องนี้นะคะ ซึ่งช่องแรกก็คือหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า สิบสอง หลัก เราก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้ง สิบสอง หลัก ถัดมาในช่องด้านล่างก็จะเป็นการให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เราก็กรอกให้ครบนะคะ เมื่อครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการติ๊กที่บุคคลธรรมดา กรอกหมายเลขผู้ใช้ สิบสอง หลัก แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ครบเรียบร้อยนะคะ เราก็กดไปที่ปุ่มตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าจอของตรวจสอบการลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า รายละเอียดก็จะแสดงข้อมูลที่เราเคยกรอกไว้ตอนที่เราลงทะเบียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ชื่อผู้ร้องขอ หมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้กรอกไว้นะคะ แล้วก็ช่องทางการรับเงินว่าเรากรอกเป็นการรับเงินทางไหนทางพร้อมเพย์หรือว่ารับผ่านทางบัญชีเงินฝากของเรานะคะ จากนั้นถัดมาก็จะเป็นเงินประกันที่เราจะได้รับ แล้วก็จะตามด้วยหมายเลขอ้างอิง และสุดท้ายก็คือวันที่เราได้ลงทะเบียนไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของทางการไฟฟ้าแล้วว่าถึงขั้นตอนไหนนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนที่เราเห็นนะคะ เราจะเห็นสีขึ้นที่หัวข้อขั้นตอนนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ถ้าผ่านไปขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว ตรงตัวเลขก็จะเป็นสีฟ้า แสดงว่าขั้นตอนนี้ดำเนินการแล้ว ถัดมาขั้นตอนที่สองนะคะ อยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสารที่เราได้ยื่นไปนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวอ่อนนะคะ ก็แสดงว่ากำลังอยู่ที่ขั้นตอนนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่จะเห็นว่าเป็นสีเทาอยู่แสดงว่ายังไม่ดำเนินการมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบได้เรื่อยๆ พอถึงขั้นตอนที่สี่เราก็จะสามารถรับเงินตามช่องทางที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะคะ เป็นไงคะ ขั้นตอนการตรวจสอบก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รู้วิธีแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นที่ยังไม่รู้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ